สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ พบกับผมเกม YGG-Channel ยังอยู่กับซีรีส์เปิดราคาตัวละครสุดเทพ EP 8 ใน EP นี้ เราจะพบกับตัวละครโนโฮเซียน 5 ฝั่งอธรรม ความดี 5 ล้านแบบนี้เลย ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณเจ้าของตัวละครด้วยนะครับ คุณไตรภพนะครับที่ให้ผมมารีวิวตัวละคร ประมาณนี้เซตดงเซตดีเท่แบบนี้เลย นะมีแสง Star Wars แบบนี้นะครับ มากันในส่วนแรกเลยนะครับ ตัวละครเลเวล 160 99.99% ความดี 5 ล้าน และโนโฮเป็นอาชีพฮีโร่เวลาเราจะขายเราต้องไปพร้อมกับอาวุธติดตัว นี่ครับอาวุธติดตัวบวก 13G ตัวละคร ความดี 5 ล้าน 160 ตัน กับอาวุธติดตัว 13G ราคาณปัจจุบันจะอยู่ที่ 30,000 ถึง 40,000 บาทบวกลบแล้วแต่ณตอนนั้นเลย ต่อมาเซตดีเซตดี เซตดี150 อาวุธ 12G ที่เหลือเป็น 13 13 13 13 13G หมด ไม่ 13 เพียงแค่ 1 ชิ้น ราคาของเซตนี้ จะอยู่ที่ 45,000 บาท บวกลบประมาณ 5,000 บาท ประดับปีศาจ140 บวก 6 ทั้งแหวนและหู 4 ชิ้น 4/4 ราคาอยู่ที่ 20,000 บาท บวกลบประมาณ 2,000 บาท สำนักบวก 13 ราคาอยู่ที่ 5,000 บาทถึง 7,000 บาท กลางๆก็อยู่ที่ประมาณ 6,000 บาท คลุมบวก 20 คลุมชายบวก 20 จะอยู่ที่ราคา 8,000 บาท หงขั้นสูงบวก 10 อยู่ที่ 1,500 บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นราคา ตัวนี้ รวมมูลค่าทั้งสิ้น 110,000 บาทถึง 120,000 บาท บวกลบแล้วแต่ณช่วงเวลานั้น ความต้องการของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ อยู่ณตอนนั้นเลยอาจจะขายแพงกว่าอาจจะขายถูกกว่าอยู่ที่ความพอใจณช่วงนั้นและความต้องการการใช้เงินของผู้ขาย ประมาณนี้ สุดท้ายครับผมขอขอบคุณเจ้าของตัวละครนะครับคุณไตรภพ และขอขอบคุณคนดูทุกท่านที่เข้ามารับชม ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดอะไรไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ YGG-Channel เราด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ